Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้ว Day โฟร์ นะคะ Day สี่ คือวันที่สี่แล้ว เราเดินไปหนึ่งชั่วโมงห้านาที แล้วก็เราก็จะเขียนช่วงค่ำๆเนาะ หรือช่วงว่างๆเราก็จะเขียน หรือไม่ก็จะเขียนช่วงสองทุ่มสามทุ่มอย่างนี้เป็นต้นเนาะ แล้วเราก็จะนั่งสมาธิสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิม มาวนกลับไปที่เมื่อวาน เมื่อวานเราทำอะไรไป เมื่อวานเราก็นั่งสมาธิออกกำลังกาย แล้วก็เขียนไดอารี่ เราทำไปสามวันแล้วนะคะทุกคน วันนี้วันที่สี่ว่าจะทำได้ไหม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าเราต้องขอบคุณวันที่เราออกกำลังกายมากๆ เดือนมิถุนาเราเริ่มออกกำลังกายอย่างจริงจัง ตั้งแต่ทำ challenge มาจนถึงตอนนี้เดือนกันยาประมาณอ่าสามเดือน สามเดือนแล้วที่เราออกกำลังกาย ถึงแม้จะแบบไม่ได้เต็มทุกๆวัน แต่ก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบมันก็ทำต่อเนื่องติดต่อกันสามเดือน รู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบมัน appreciate มันรู้สึกแบบ happy ที่เราทำได้ เพราะว่ามันฝึกวินัย หนึ่งคือมันฝึกวินัยด้วย มันทำให้เราแบบมีวินัยในตัวเอง แล้วก็เราทำอะไรเรามีวินัยมากๆ รู้สึกชอบตัวเองที่ตัวเองมีวินัยมากๆเลยนะคะทุกคน เราแบบโห ถ้าย้อนกลับไปถ้าตอนไม่มีวินัยนะ มันก็จะทำอะไรสเปะสปะใช่ปะ แต่ตอนนี้เรามีวินัยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร แล้วเรามีวินัยทำทุกเกือบทุกวันอะทุกคน แล้วสองสุขภาพจิตดีขึ้นมากๆ โดยเฉพาะการนอนนะคะ แล้วก็การต้านความเครียดก็คือรู้สึกว่าแรงกดดันและความเครียดมันก็น้อยลง แล้วก็สิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าภายนอกมันก็ไม่ค่อยมี แล้วก็รู้สึกว่าเวลากระทบอะไรเราอ่ะจะเป็นคนที่ภาษาก็คือทางหูอ่ะ เวลาได้ยินคำพูดที่แบบสะเทือนใจอ่ะ เราจะรู้สึกแบบรู้สึกเลยอ่ะทางอารมณ์ เพราะว่าแบบเราใช้ เอฟ ไอ เยอะก็คือ feeling ความรู้สึกอ่ะเยอะ เป็นคนที่แบบใช้ความรู้สึกนำ ใช่ป่ะ มันเป็นเหมือนคน เซนซิทีฟอ่ะ อืม แต่ด้วยความที่แบบเราฝึกมาแล้วเราก็รู้เท่าทันอารมณ์เรามี อี คิว ที่สูงมาก เราคิดเราเราเคยทำแบบทดสอบนะ เราก็มี อี คิว ที่สูงก็คือ ถึงแม้ไม่ทำแบบทดสอบเราก็ทดสอบในชีวิตจริง เวลามีอะไรกดๆมา แล้วก็มีความรู้สึกบ้างเป็นบางเรื่อง แต่ด้วยความที่เราก็หายได้ เราก็ไม่ เราไม่ เราไม่ตอบโต้ทันที แต่เรารู้สึกว่าเราต้องเก็บไว้ก่อน ปุ๊บ แล้วก็เราให้อารมณ์มันหาย ปุ๊บ เราก็จัดการกับอารมณ์ไป แล้วก็จะมีวิธีจัดการกับอารมณ์ในแต่ละรูปแบบนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีจัดการอารมณ์เป็นแบบไหน ลองไป search Google หรือถาม ChatGPT หรือถาม Gemini ได้เลย ได้หมดเลย แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย การออกกำลังกายมันเห็นผลแบบมากๆ เรารักการออกกำลังกายแล้วตั้งแต่แบบช่วงที่เราออกกำลังกายใหม่ๆตอนประมาณ มสามตอนสิบห้าตอนอายุสิบห้าตอนออกกำลังกาย เคยออกกำลังกายมาแล้ว แต่มันไม่ได้จริงจังเท่าตอนอายุสิบห้า สิบห้าหลังจากแบบ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วเราก็กลับมาออกกำลังกายกลับมาแบบฟิตหุ่นกลับมาดูแลสภาพกายใจ แล้วก็ก็จะมีช่วงมสี่มห้ามหกก็ออกกำลังกายบ้าง แต่มันจะมีระยะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะตอนนั้นช่วงเรียนเนาะมันก็จะมี เบื่ออ่ะเขาเรียกว่ามันก็จะมีแบบข้ออ้างให้ตัวเองพักอะไรแบบว่าเออออกกำลังกายแล้วเรียนมันเรียนมันเหนื่อยเราไม่ต้องออกกำลังกายดีกว่า แล้วก็แบบเนี้ยแล้วก็มาจริงจังตอนสิบเก้ายี่สิบก็แบบ ทำทำเลิกเลิกทำได้สามเดือนก็เลิกอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำแบบให้มันเป็นกิจวัตรเลยให้มันมันต่อเนื่องแบบหลายๆเดือนเป็นปีสองปีสามปีแบบอยากให้มันเป็นระยะยาวอะแต่มันค่อนข้างเราเป็นคนค่อนข้างทำอะไรที่ระยะยาวไม่ได้อะทุกคนว่าคือมันเป็น มันเป็นอะไรก็ไม่รู้คือมันต้องหา challenge มันต้องหาแบบอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจ อะไรที่มันแบบกระตุ้นให้ตัวเองทำมันต้องมีสิ่งกระตุ้นคือเรามีสิ่งรางวัลรางวัลตัวเองก็คือความสุขแล้วก็เราอะ ไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าให้โฟกัสที่กระบวนการ เออไม่ต้องโฟกัสที่แบบเป้าหมายเป้าหมายถึงมันจะสูงขนาดไหนเรากระบวนการทีละนิดกระบวนการขอให้ทุกวันเราทำแบบกระบวนการว่าหนึ่งสองสามสี่ step หนึ่งสองสามสี่ทุกวันเราจะทำสามสิ่งนี้ทุกวันแล้วซ้ำสามสิ่งนี้เราได้อะไรเราได้ความสุขความสุขจากอะไรเซโรโทนินเอนโดรฟินแล้วก็ อะไรอีกนะ นั่นแหละ เออวันนี้ทุกคน เราได้สารออกซิโตซินด้วยก็คือเราได้สารของการเล่นกับสุนัขก็คือความผูกพันแล้วก็เราได้คุยกับแม่ปะปะไปปลายแล้วก็จะมีช่วงค่ำช่วง เราเมื่อวานเราได้คุยกับอ่า คนที่รู้จักมีเพื่อนเราแล้วก็เพื่อนสนิทแล้วก็มีพ่อมีน้องก็แบบคุยแบบทางโทรศัพท์นะแล้วก็รู้สึกว่า เออมันแบบมัน happy ที่แบบเราได้คุยกับแบบ คนที่แบบเราให้ความสำคัญเนาะคือมันจะเป็นสารออกซิโตซิน มันก็จะทำให้เราแบบรู้สึกผูกพันรู้สึกรักรู้สึกอะไรต่างๆมากมาย ข้ามมาที่ข้ามมาที่การออกกำลังกาย แล้วข้ามไปเรื่อยใช่ปะเออแล้วการออกกำลังกายของเราอ่ะเรารู้สึกว่า เรา สามารถที่จะเปลี่ยนได้คือถึงแม้ว่าจะฝนตกเราก็สามารถเปลี่ยนกิจกรรมเป็นอยู่ในร่มแทนอยู่ในที่ที่แบบ เอ่อมีหลังคาแทนก็คือ ข้างบ้านเราก็จะมีเครื่องออกกำลังกายอยู่แล้วก็ออกแล้วก็มีเครื่อง ตัวนี้ ซึ่งไม่ได้ออกนานแล้ว พอมันออกกำลังกายมันเบามากมันก็ มันมันไม่มีความหนักหน่วงในการออกกำลังกายรู้สึกว่ามันไม่ มันไม่ท้าทายอะแล้วก็เลยไม่ได้ออกออกกำลังกายแบบนี้ละแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยเห็นไหมเชือกออกกำลังกายเนี่ยเห็นไหมเชือกออกกำลังกายตั้งแต่เราอายุสิบห้านะเนี่ยสิบห้าสิบหกเนี่ยเราออกกำลังกายโดยการกระโดดเชือกตอนนั้นรักพี่เบเบ้มากเพราะว่าออกกำลังกายตามคลิปพี่เบเบ้ใช่ป่ะน้องก็ออกแล้วก็มีน้อง น้องเราทางสายเลือดก็ออกกำลังกายตามพี่เบเบ้ออกกำลังกายด้วยกันนะแล้วเราอ่ะก็ ไป เราก็ซื้อเราก็ไปซื้อเครื่องออกเอ้ย ที่ กระโดดเชือกเพราะว่ามันได้ทุกส่วนเราก็มีคลิปคลิปหนึ่งของพี่เบเบ้ที่สอนกระโดดเชือก เออเราก็ชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยกระโดดเชือกเนี่ยมันอาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ออกกำลังกายได้เร็วขึ้นได้เหนื่อยขึ้นได้อะไรขึ้นแล้วก็จับเวลาแล้วก็ เวลาออกกำลังกายใช่ไหมคะมันฟาดขาฟาดงวงฟาดงางเลยก็คือสายมันจะเป็นสปริงใช่ป่ะแล้วมันฟาดฟาดฟาดแล้วแบบ แสบมาก เอาแล้วแบบ แล้วตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแบบกระโดดเชือกสักเท่าไหร่เนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องกระโดดเชือกไปที่กรุงเทพแล้วเราก็ กลับมาที่ชนบท แล้วก็ไม่ได้ออก <laughs> หลายเดือนแล้วก็ หลังจากเอากลับมาแล้วก็ไม่มีกำลังใจในการออกเพราะว่ามันออกได้แป๊บเดียวแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้วมันก็ท้อ แต่แต่ด้วยความที่ เราเป็นคนที่รักการออกกำลังกายแบบมากใช่ป่ะแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันแบบมันทุกคนมันจะมีสารสารหนึ่งอะคือสารเอนโดรฟินใช่ป่ะ คือทุกคนจะรู้สึกว่าคลั่งการออกกำลังกายไหมคือทุกคนทำอะไรที่มันได้สารแห่งความสุขสักสารหนึ่งอะมันจะเป็นการเสพติดค่ะทุกคนคือมันคือออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายอีกออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายอีกคือมันจะเสพติดการออกกำลังกายไปเลยสิ้นเชิงวันไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมันจะรู้สึกแบบอืดๆออดๆคือมันจะเป็นเหมือนกันคือทุกอย่างเหมือนการเล่นโทรศัพท์ก็ใช่การดูหนังการฟังเพลงการทุกอย่างอะ ที่มัน เกี่ยวกับสารสมองเกี่ยวกับความสุขถ้ามันทำให้ก่อความสุขได้มันจะเกิดการเสพติดถ้ามันก่อความทุกข์ได้ความทุกข์ก็เกิดการเสพติดเหมือนกันถ้าไปทำอะไรแบบให้มันเกิดความทุกข์เยอะๆถ้าให้มันเกิดความสุขเยอะๆเราก็จะเสพติดเหมือนกันเราต้องอยู่ในที่สภาวะที่ กลางๆแล้วก็พูดได้ง่ายง่ายพูดได้ง่ายอ่ะแต่ทำอะยาก เออ แล้วก็ flow เราจะมาผงผลสภาวะ flow คือเรารู้สึกว่าช่วงนี้อ่ะเวลาเรา มันเดินไปเร็วมากช่วงออกกำลังกายมันเดินไปเร็วมากแล้วก็ยังเอะใจเฮ้ยแบบ มันเดินไปเร็วมากแบบมาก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 เลย หนึ่งชั่วโมงของเราหนึ่งชั่วโมงห้านาทีของเรารู้สึกว่าแบบปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บเดียว แล้วรู้สึกว่า สามสิบ นาทีของเราก็นิดเดียว มันรู้สึก ได้ว่ามันง่ายขึ้นมากเลยโฟกัสกับอะไรแบบ เวลาเล่นโทรศัพท์ใช่ปะเราก็ให้เวลาตัวเองก็คือ เราให้เวลาตัวเองเล่นโทรศัพท์หรือแบบเราจะมีช่วงหนึ่งที่ฝึกฟัง แบบนี้ นี่ทุกคน อันนี้ของแม่นะ อันนี้เป็นของแม่ ของเราก็มีอยู่แถวนี้แหละ อยู่โซนไหนก็ไม่รู้ แต่มันจะคล้ายๆกัน ซื้อจาก ช่องทาง ออนไลน์ อันนี้ก็เป็นลำโพงนะคะทุกคน คือ แต่ก่อน แต่ช่วงช่วงการเราเล่นโทรศัพท์เราจะฟังเพลงใช่ป่ะ เออเราฟังเพลงภาษาอังกฤษแล้วเราก็เสียบแฟลชไดรฟ์เออ แล้วปัจจุบันนะคะทุกคน เราไม่อยากพูดมากเลย ไม่ได้ฟังแล้ว เพราะว่าเรากดดันตอนนั้นเราแบบค่อนข้างจะจริงจังกับการฝึกภาษาอังกฤษมากจนเกินไปจนรู้สึกว่า มันอยากเล่นโทรศัพท์อะมันอยากทำอะไรที่มันแบบ ไม่จำเจเพราะว่าเราฟังเพลงอังกฤษจนเราจะจำได้แล้วว่ามันมีกี่เพลง เราจะจำได้แล้วว่ามันร้องเพลงอะไรแต่เราร้องไม่ได้ <laughs> เก็ตปะ เออ เรา feel แบบ รู้สึกแบบดีมากรู้สึกดีดีสุดๆก็ เราอยากแนะนำให้ทุกคนไปอ่านหนังสือนะ จะมาขายแบบ อันนี้ก็ ต้องไปอ่าน คือมันดีมาก ดีๆแบบดีที่เราคือ เราอะไปเจอเพจหนึ่งใน ในอะไรสักอย่างของนอกจาก ไอ จี ที่มันเป็นข้อความอะตัวดำๆอะตัวมันเป็นตัวแอดเออเราจำชื่ออะไรไม่ได้ คือเราไปเจอช่องนึง คือเขาแบบเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับจิตวิญญาณด้วยแล้วเราก็ไปดูมาเขาก็พูดประมาณว่า เออถ้าเราแบบเจอคนที่ทำให้เราเจ็บมากๆเกี่ยวกับความรักใช่ปะเขาคือครูชั้นดีเลยก็คือเขาเป็นเหมือนครูที่ทำให้เราแบบได้รู้ว่าเออความเจ็บครั้งนี้แล้วความรักต่อไปของเราจะเป็นยังไงแล้วก็ มันจะทำให้เราพัฒนาเราไม่ใช่อยู่กับที่น่ะเหมือนการหนีตายอ่ะเหมือนการหนีตายใช่ปะคือเราหนีออกมาเพื่อให้พ้นจากความเจ็บ แบบนี้เลยอ่ะทุกคนคือ เรารู้สึกว่ามัน เราก็ติดตามนะก็ใน แอด แอดตัวสีดำนะเราติดตามสองคนแหละอืมติดตามสองคนละ ดูดวงคนหนึ่งแล้วก็คนหนึ่งก็จิตวิญญาณ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน feel แบบมันได้อะ เราชอบอะไรที่มันค่อนข้างที่เป็นแต่ก่อนชอบแนวจิตวิญญาณ แต่ปัจจุบันไม่ค่อยได้ชอบไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่ ก็จะเป็นแนวดูดวงมากกว่า แล้วปัจจุบันน่ะ แต่ก่อนก็ชอบศึกษาจิตวิทยา ปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้ศึกษาแหละ รู้สึกว่าเราเน้นปฏิบัติมากกว่า เพราะว่าเรามีโฟกัสที่สำคัญก็คือเราโฟกัสที่สุขภาพกายใจ ส่วนความลงความรู้เราก็สามารถอ่านได้ที่หนังสือ มันมีหนังสือให้อ่าน สามารถอ่านซ้ำได้ แต่ด้วยความที่ช่วงนี้อ่านหนังสือไหมก็ไม่ค่อยได้อ่าน ทำอะไรก็เล่นโทรศัพท์ นั่นแหละ เออ แล้วหนังสือเล่มนี้คือแบบ คือแบบ มันแบบฟีลกู๊ดแล้วอ่านได้เนี่ย แต่ว่าจะอ่านวันนี้ให้มันจบนะ เพราะมันเหลือไม่กี่หน้าเอง นิดเดียวเอง อันนี้มันถึงหนึ่งร้อยสามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดมัน เหลืออีกสามสิบสี่ สามสิบสี่หน้า นิดเดียวนะ นิดเดียว อัดคลิปเสร็จว่าก็จะอ่าน แล้วก็จะอัดคลิปต่ออีกไหม ประมาณนี้แหละ โอเค ได้ข้อสรุปแล้วเนาะ รู้สึกว่าเราถอดแว่นแล้วสวยมาก ก็คือแว่นเรามันเก่ามาก ดูดิ ดูอ่ะ ดูดิ มันเป็นงี้อ่ะ ปกติมันต้องงี้อ่ะ แต่มันเป็นงี้อ่ะ ทำไงอ่ะ แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากติดตามช่องวันหนึ่งนะคะ วันหนึ่งเนาะ วันหนึ่งจำว่าวันหนึ่ง วันแปลว่าหนึ่ง หนึ่งก็แปลว่าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด วันหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง นะคะ บ๊ายบาย